เข้าไปทำบุญนะคะแห่เทียนแห่อะไรกันก็รู้สึกว่าจะสนุกสนานเนาะ ช่องเรียวเล็กจะไปติดใจ ตรง บางฉาหรือบางหาอะไรที่ว่า ค่ะ น้องนรินทิพย์ก็สวัสดีค่ะพี่ลำยองนะคะ ได้ออกไปเที่ยวไหนมาบ้านเล็กนะตรงบ้านเล็กจะไม่ค่อยมีนะคะกองยาวก็ หากองยาวยากมากเลยนะคะก็จะมีแต่วงนี้นี่ค่ะผ่านนะคะตอนนี้ยังหาสะสมเวลานาทีเพิ่มนะคะ มาทำแบบว่ารอบสองนะคะน้องวันชัยนะคะมากเกินไป พี่ลำยองเล็กเพลิดเพลินเกินไปนะคะ บางทีแบบว่า จะมีเนาะ ต้องขออภัยค่ะ <laughs> ลืมค่ะบางทีก็ลืมนะคะเพลิดเพลินนะคะกับการดูคลิปดูมากกว่านั้นก็ไม่รู้จะหาอะไรลงอย่างพี่ประคองบอกนะคะ ไม่รู้จะลงอะไรนะคิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ออกค่ะการไม่ค่อยดีค่ะอ๋อของพี่เล็กใช่ไหมรู้สึกว่าจะแวบไปอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ ขนาดของพี่เล็กมี Wi-Fi เราเองเราก็จะมีแต่พวก วงสตริงเนาะวงสตริงนะคะ ก็จะมี ขึ้นมาไลฟ์ เพื่อมายืนยันตัวตนเนาะยืนยันตัวตนก็เปิดค่าการมองเห็นเปิดเรียวเพื่อนๆ Facebook นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดี AI สวัสดี Facebook ค่ะ <laughs> แต่ว่าเข้าไปดูข้างหลังให้เนาะเข้าไปดูข้างหลังให้นะคะ เข้าไป กดถูกใจกันนั่นแหละค่ะเห็นค่ะวันนี้ ส่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่เข้ามาทักทายได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับพี่โบวิ่งให้ดีหรือเปล่า <laughs> โบนัสของพี่เล็กน่าจะได้เยอะกว่าของใครๆเลยนะ ของเล็กไม่เห็นเลยพี่ลำยองรอมาประมาณกี่เดือนแล้วคะ รู้สึกว่าจะนานกว่าเล็กเยอะเลยเนาะ ครับน้องวันชัยโปนะสุวรรณนะครับสวัสดีครับ พี่เล็กก็สวัสดีเช่นกันค่ะนะคะ ได้ออกไปเที่ยวไหนบ้างครับผู้มาเดินให้เนาะ การทำบางท่านที่ ผ่านไปแล้วนะพี่โคไม่เข้าเพราะอะไรก็ creator คิดไม่ออกนะคะ ไม่เป็นไรอะค่ะลงไปเถอะนะคะลงไปเถอะเพราะว่าขนาดพี่ประคองถ้าเกิดไม่ลงคลิป เราก็ถ้าเรารักในงานตรงนี้เราก็ต้องหา เพื่อนๆให้กำลังใจพี่ประคองหน่อยนะคะ ส่งกำลังใจจ้าทุกคนนะคะเพียงแม่หงวนบอกส่งเหมือนแม่ค้า แต่น้องวันชัยเป็น งานประจำของหลักนะจะอยู่กับไร่กับสวนค่ะคุณพี่ศรีนวลพุ่มคำ พอใกล้จะถึงเวลาขึ้นมานะเราต้องดันตัวเองเราต้องได้ประมาณเท่าไหร่พี่เล็กให้พี่เล็กถ่ายค่ะให้พี่เล็กถ่าย แต่รู้สึกว่าการไลฟ์สดของเล็กเนี่ยจะรู้สึก เราไม่รู้ลงอะไรเราก็แชร์ได้นะพี่ประคองแชร์คลิปเก่าของเราขึ้นมาหน้าฟีดใหม่อ่ะไหมคะวันนี้วันหยุด พี่ลำยอง สวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะนะคะพี่ลำยองก็ทักทายทุกคนรอบห้องแล้วนะคะ น้องนลินทิพย์นะคะก็ขอบคุณนะคะครีเอเตอร์ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับของเรื่องของศาสนานะคะก็มีเวียนเทียน เขาบอกว่าโบนัสถ้าเราจะทำโบนัสนะคะให้ได้นะคะคือการโพสต์โบนัสการโพสต์ภาพเนี่ยวันชัยเนาะ ทางบ้านของน้องวันชัยก็น่าจะมีแบบพวก ตะลุงใช่ไหม มีหนังตะลุงใช่ไหมคะ <laughs> ตะลุงคุณพี่ศรีนวลพุ่มคำ ขอบคุณคุณพี่สมจิตนะคะ สีเอี่ยมขอบคุณน้องนลินทิพย์ แก้วใจอินนะคะตอนนี้ยังหาสะสมเวลานาทีเพิ่มนะคะ มาทำแบบว่ารอบสองนะคะน้องวันชัยนะคะ ทำคลิปออกมาโอเคเลยนะคะ พี่โคก็เดินป้วนเปี้ยนตลอดเวลาเนาะ อันนี้ถือสำคัญนะคะ ก็มีเข้าไปดูไลฟ์สดเพื่อนๆบางทีก็ไม่ได้เข้าไปเกือบทุกบ้านแล้วค่ะ ไปบ้างนะคะอาจจะขาดตกบกพร่องมั่งต้องขออภัยไหมคะวันนี้วันหยุด พี่ลำยอง สวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะนะคะพี่ลำยองก็ทักทายทุกคนรอบห้องก็มีความรู้ แม่หวนทำคลิป ทำขนมตาลนะถือว่าโอเค วิธีทำการทำขนมเพราะเหตุจำเป็นเนาะเหตุจำเป็นเป็นบางครั้งนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้ขาดหายไปสักเท่าไหร่นะคะไลฟ์ประจำเลยฟูให้หน้าแตกๆนะคะถึงจะน่ากินเนาะ สวัสดีค่ะน้องนะกสินนาคปาสวัสดีทักทายน้องดีค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยแม่หวนก็ผ่านแล้วเนาะ น้องวันชัยก็ผ่านแล้วนะคะมีรายได้กับ Facebook แล้ว มันต้อง โพสต์เยอะๆเนาะ โพสต์เยอะๆแล้วก็โพสต์รูปที่แบบว่าสะดุดตาเพื่อนเนาะแล้วก็เราเป็น creator ที่เปิดกว้างนะคะมีอะไรก็มาบอกกล่าวเล่าต่อให้เพื่อนๆได้รับรู้ สวัสดีค่ะคุณสมจิตนะคะคุณพี่ลำยองทักทายเนาะคุณสมจิตนะคะ สมจิตสีอีเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ได้เล่นเฟซหรือว่า เล่นเฟซเพื่อนเฟซด้วยกันถ้าไม่ได้เล่นเรียวหรือว่าอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะมาเพื่อนๆออกจากน้องออกจาก ก็เมื่อเช้าก็ออกไปทำบุญทำอะไรกันด้วยเนาะดูของน้องนลินทร์สุราษฎร์นิดนะก็คือกลับไปอยู่บ้านนะคะ ถ้าไปทำบุญที่บ้านมันก็จะรู้สึกว่ามัน เป็นกันเองนะคะ <laughs> เป็นกันเองก็ ทำยากนะทำยากเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็เข้าใจอยู่นะคะ เวลา ฝนตกฝนตกรู้สึกว่าใกล้แล้ว อากาศเวลานี้น่าจะฝนจะมายิ่งใครบอกว่าที่บ้านฝนตกไม่ค่อยก็น้อยลงนะคะ ช่วงนี้หน้าแดชบอร์ดของเล็กก็จะแดงอยู่2ช่องเนาะ2ช่องค่ะ มันจะมีช่องเขียวอยู่2ช่องผู้ติดตามมาเดินให้เนาะ การทำบางท่านที่ ผ่านไปแล้วนะพี่โคไม่เข้าเพราะอะไรก็ พี่โคมากลางเลยนะคะ <laughs> กลางรายกลางงานเลยนะคะ กลางงานท้ายงานเลยนะคะ ใกล้จะ ตอนนี้40นาทีแล้วเนาะเหลือประมาณ20นาทีค่ะ ภาพค้างค่ะอ๋อ ภาพค้างนะคะ จะลงน่ะ มันเป็นจุดดึงดูดเพื่อนเพื่อนด้วยนะ มันจะทำให้เรามียอดวิวเยอะๆนะคะ เดี๋ยวก็เขาก็จะส่งโบนัสมาให้ยานไม่ค่อยดีค่ะ อ๋อ ของพี่เล็กใช่ไหม รู้สึกว่าจะแวบไปอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ ขนาดของพี่เล็กมี Wi-Fi ค่ะ ยามบ่ายบ่าย สวัสดีทักทายยามบ่ายแก่ๆค่ะ <laughs> ช่วงบ่าย3 โมงได้เข้าไปเป็นงานบุญงานอะไรก็เข้าไปทำบุญนะคะ แห่เทียนแห่อะไรกันก็รู้สึกว่าจะสนุกสนานเนาะ ค่อยดี ไม่เป็นไรค่ะนะคะแต่ ส่งคลิปนะคะ ส่งคลิปทำส่งงาน เพราะว่าเล็กเองวันนี้คลิปพีก็จะเป็น เราโพสต์บ่อยๆ ก็ถือว่าเราเป็นงานของเรานะคะ <laughs> เป็นงานของเราค่ะ ก็เราเป็น creator ที่เปิดกว้างนะคะ มีอะไรก็มาบอกกล่าวเล่าต่อให้เพื่อนๆได้รับรู้คุณพี่สมจิตศรีเอี่ยมนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ ลำวงกองยาวของพี่แม่หงวนก็รู้สึกว่าใกล้จะ2 เดือนแล้ว พี่เล็กมัชชิมานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณวันชัยนะคะ คุณสมจิตศรีเอี่ยมนะให้เรารอเหมือนเดิมนะคะ หรือว่ารอจนกว่าเราจะ รับทราบตอนไหนยังไม่รู้อนุมัติเราตอนไหนไม่รู้เลย ฝนแรงไม่ได้ยินเสียงเลยอ๋อฝนตก ฝนตกใช่ไหมคะ ของเล็ก ไม่ตกค่ะได้แต่ที่นะ เราไม่รู้ลงอะไร เราก็แชร์ได้นะพี่ประคองแชร์คลิปเก่าของเราขึ้นมาหน้าฟีดใหม่อ่ะกำลังเข้ามารับชมเนาะนะคะ ขอบคุณน้อง รู้สึกว่าจะจำ คุณพี่ลำยองรอมาประมาณกี่เดือนแล้วคะ รู้สึกว่าจะนานกว่าเล็กเยอะเลยเนาะ ไม่มีเพื่อนเลย เพื่อนเก่าๆนี้หายากมากเลยนะคะ ไม่ค่อยเจอเลยนะคะ นานๆจะเจอสักทีนะคะ บางทีการลงคลิปลงโพสต์อะไรไปเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยมีคนเห็นนะคะ แต่ว่าการไลฟ์สดเนี่ยจะมีคนเห็น คุณสำรีธรรมศรีนะคะ น้องนภแล้วก็น้องนภสินนาคปัดด้วยนะคะ ที่ไม้ใช่ไหมเห็นมีอยู่นะเล็กเข้าไปก็ รู้สึกว่าพี่ประคอง ตอนนี้ไม่สบายใช่ไหมค่ะพี่ลำยอง <laughs> ไม่ทันเหมือนกัน